สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Channel ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแอดมิน Friday นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆที่กำลังติดตามช่อง YouTube Friday Channel ทุกท่านนะครับให้ให้ทราบกันนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆที่กำลังติดตามนิยายเรื่องยุทธภพออนไลน์อยู่สำหรับแฟนๆที่กำลังติดตามเรื่องยุทธภพออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะครับ ท่านใดอยากที่จะรับฟังนิยายเรื่องยุทธภพออนไลน์นะครับ เดือนละสิบตอนนะครับ เดือนละสิบตอนนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับสิบตอนต่อเดือนนะครับ ผมนะครับแนะนำให้สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับในราคาเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็สามารถที่สมัครที่ปุ่มรับสมัครได้เลยนะครับซึ่งผมจะ อัดนิยายแล้วก็อัพให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกของช่องได้ฟังก่อนใครเพื่อนนะครับนะครับก็ซึ่งสาเหตุที่ผม ผมตัดสินใจเปิดรับสมัครสมาชิกช่องเนื่องจากว่าผมอยากจะสร้างวินัยให้ตัวผมเองด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับผมอะ จะอัพนิยายจะทำคลิปนิยายหรือจะอ่านนิยายเนี่ยตามอำเภอใจผมว่างเมื่อไรอยากทำอะไรผมก็จะทำ ทำทำให้แบบแฟนๆที่กำลังติดตามอยู่ขาดตอนโดยเฉพาะเรื่องยุทธภพออนไลน์ซึ่ง ซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งอ่านจบไปเล่มแรกเองยังเหลืออีกต้องหลายเล่มกว่าจะอ่านจบแต่สำหรับเรื่องจินซีกับ หานท้าชะตาฟ้าผมอัดไปได้ เกือบครึ่งแล้วล่ะนะครับโดยเฉพาะจินซีจะจบแล้วเหลือแค่สองเล่มเองดังนั้นผมเลยตัดสินใจทำเป็น สมาชิกช่อง YouTube แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มีกำลังที่พอจะจ่ายได้นะครับซึ่งซึ่งก็ผมมีความเต็มใจนะครับที่จะทำให้นะครับทำให้นะครับเพื่อจะสร้างวินัยให้ตัวผมเองด้วยนะครับนะครับแต่สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกช่องไม่ต้องตกใจ ยังมีสิทธิ์ได้รับฟังนิยายเรื่องยุทธภพออนไลน์อยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะฟังช้านะครับอาจจะเป็นเดือนละหนึ่งตอนหรือสองตอนอะไรเงี้ยแต่สำหรับ ท่านที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องผมขออนุญาตให้สิทธิพิเศษของท่านนั้นก่อนเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับก็ก็ยังไงท่านที่พอจะมีกำลังในการจ่ายในการสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับก็ก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ ช่อง Friday Channel นะครับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ